มะลิจ๋า มะลิอยากขึ้นมานั่งแม่ มะลิจ๋า ทำไมล่ะลูก หึ ดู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  เล่นแต่ทุ่งนา เล่นแต่ทุ่งนา น้ำไม่อาบ สาวมะลิ อะไรโกโก้ <laughs> แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว ทำไมโก้ โก้อยากนั่งตักแม่บ้างเหรอ มะลิเปลี่ยนให้โก้นั่งบ้างสิลูก <laughs> มะลิเปลี่ยนให้โก้นั่งก่อน มะลิเปลี่ยนให้โก้นั่งก่อน มา โก้มา โก้มา โก้ พอจะให้นั่งก็ไม่ขึ้นนะโก้ น่ะ น่ะ อย่าแย่งกันสิลูก เด็กๆ น่ารัก <laughs> เด็กๆ น่ารัก <laughs> ไป ไป โตแล้ว โตแล้ว ไปได้แล้วค่ะ แน่ อย่ากวนกันนะลูก โกโก้ขนสวยๆ มะลิ มะลิสีลาย โกโก้ขนงาม แน่ <laughs> มะลิหวงอย่างหนัก <laughs> มะลิหวงอย่างหนัก อยู่เฉยๆ ลูก เนี่ย อย่าแย่งกันสิ อย่าทะเลาะกันสิ อิจฉากันทำไม ไปเลย ไม่เอาทั้งสองตัวแล้ว ไม่เอา ไปลูกไป เข้าบ้านเรา เข้าบ้านเรา วันนี้พอแค่นี้ค่ะ ทำสวนค่ะ แดดออกแล้วพี่น้อง แดดเริ่มฮ้อนแล้วค่ะ เข้าบ้าน เข้าบ้านกันเถอะจ้า ทีนี้ ปาพี่น้องไปหาเฮ็ดเวียกบ้าน บัดทีนี้ล้างถ้วยล้างชาม เฮ็ดกับข้าวกิน แหน่ ชนอันนี้แม่แล้วลูก ไป เข้าบ้านกันเร็วๆ เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน นี่แหละพี่น้องผู้สิอันเล่นสวนยายนาง ปลูกผักก็สิได้กินซ้ำใดบุ แม่นสิมาขวดเบิดบุยาย แม่นสิมาขวดผักแม่เบิดบุ ไม่เอาลูก ไม่เอา แน่ ไปไปไป เข้าบ้านจ้ะ ไป เข้าบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า ไป ขึ้นบ้านแล้วค่ะ ทำวันละนิดละหน่อยนะจ๊ะทุกคนค่ะ มื้อแลงก็สิไปเอาเบี้ยผักบ้านยายมาแปะจ้ะพี่น้อง ไปเอาผักที่บ้านยายมาแปะ <laughs> เพราะว่าอันยายเพิ่นกล้าไว้มีอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อแลงไปฮับพ่อใหญ่มาล้างแผล ไปส่งพ่อใหญ่กลับบ้านแล้วก็อันสิเอาผักมานำค่ะพี่น้อง ยายนางบ่ได้หว่าน อันแม่ลาวหว่านไว้หลายอยู่ แม่ยายนางลาวหว่านไว้หลายอยู่จ้ะ น้องสาวบอกอยู่มื้อวานว่าให้ไปเอามาแปะ มันกำลังพอแปะพอดีๆ นี่ล่ะว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้ะ พอกำลังสิเอามาอันแปะนี่ล่ะ ปะ วันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่จ้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวนางก็ไปหาเฮ็ดเวียกเทิงบ้าน อาบน้ำอาบท่า ไปรับพ่อใหญ่มาล้างแผลก่อนนะจ้าทุกคน หน้าที่ของยายนางก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ตื่นเช้าก็ก็แก๊กๆ จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนขึ้นไป เฮ็ดเวียกบ้านแล้วก็ไปฮับพ่อใหญ่ค่ะ ช่วงนี้ต้องเที่ยวฮับพ่อใหญ่จักหน่อยซะก่อนนะคะทุกคนค่ะ ค่อยว่ากันใหม่จ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาทักทายเป็นเพื่อนกัน